สวัสดียามเช้าครับ FC ทุกท่านที่อยู่ประเทศไทยนะครับ วันนี้ก็ขอมา ไลฟ์สดเกี่ยวกับเรื่อง พินัยกรรมทำพินัยกรรมมาเพราะตอนนี้เมื่อเราออกข่าวไปว่าให้ทำพินัยกรรมก่อนที่สามีเสียชีวิตหรือตุยนะครับ ก็หลายๆคนนะครับที่โทรมาหาผมคุณชัย อยากให้คุณชัยเนี่ยและบริษัททำเรื่องพินัยกรรมก่อนให้ได้ไหมแล้วตอนนี้ก็มีลูกค้าท่านหนึ่งนะที่โทรมาหาเราว่าสามีไม่สบายอยู่แล้วต้องทำไงบ้าง เพราะฉะนั้นเรานะครับจะอธิบายให้ FC ฟังแล้วก็พูดคุยกับลูกค้าท่านนี้ด้วยนะครับผมมาเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นความรู้และแชร์คนอื่นเมื่อความรู้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าผ่านแล้วผ่านเลยนะ อยากให้ FC หลาย ๆ ท่านที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นความรู้สำหรับ เมียฝรั่งที่อยู่ประเทศไทยหรืออยู่ต่างประเทศก็ได้นะครับผมมาครับผม โอเค
ค่ะ
สวัสดีครับ ไม่ต้องบอกชื่อนามสกุลนะครับ ตอนนี้ คุณพี่โทรมาหาผมนะครับ ว่าสามีคุณพี่ไม่สบาย และต้องการทำพินัยกรรมใช่ไหมครับผม
ค่ะ
คืออย่างนี้เมื่อกี้ผมให้คุณพี่คุยกับนักกฎหมายของเราคือคุณอำนาจใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถามก่อนว่าคุณพี่ครับ สามีคุณพี่มีอะไรบ้างที่ประเทศไทย ประมาณ
มีบ้าน และก็เงินธนาคารอย่างเดียวค่ะ
โอเค ต่างประเทศ
มีบ้านก็เงินธนาคาร
และที่ต่างประเทศครับเขาเป็นชาวเยอรมนีนะ ถูกต้องไหมครับ
ชาวสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
อ๋อสวิตเซอร์แลนด์ขอโทษนะครับผม ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์มีอะไรบ้างครับ
มี เงินธนาคาร
เงินธนาคาร
บ้านก็ยกให้คนอื่นไปแล้วค่ะ
โอเค เท่ากับมีเงินธนาคาร ตอนนี้ถามต่อไปนะครับ ผม FC ฟังผมด้วยนะ ความรู้นะ ว่าเขามีลูกสาวลูกชายติดหรือเปล่า
ค่ะ
ที่ติดกับไม่มี
ไม่มีค่ะ
โอเค มีญาติพี่น้องไหม
ค่ะ มีค่ะ
อ่ะ FC ครับ แล้วคุณพี่ฟังผมนะ ผมขอไลฟ์สดให้ความรู้คนไทยก็คือว่า ถ้าไม่มีญาติพี่น้องดีไม่มีลูกติดดีมากนะครับ ตัวนี้ดีมากนะครับ แต่ทางนั้นคนี้นะครับญาติพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศก็มีสิทธิ์ตามมรดกนะครับ
อ่าฮะ
ผมที่จะมาขอ
อ่าฮะ
เงินจากสามีของคุณอาจจะเป็นนิดๆหน่อยๆนะอาจจะเป็นแล้วแต่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วแต่ตามกฎหมายมีสิทธิ์ขอทำได้ เพราะฉะนั้นการที่เรามาไลฟ์สดตอนนี้เพื่อความรู้สำหรับคนไทยที่อยู่ประเทศไทยหรืออยู่ต่างประเทศ ต้องทำพินัยกรรมออกมาหนึ่งฉบับเป็นภาษาเขาสามีคุณพี่พูดภาษาเยอรมนีเนาะ
ค่ะ
ภาษาดอยช์นะครับผม
เยอรมัน
เรา